มาเอาละครับ สวัสดีเพื่อนๆ เกมเศรษฐีนี่ฮะ วันนี้ก็ โอ้ย จะมารีวิวแล้วกันเนาะ เป็นจี้ใหม่นี่ฮะ เป็นหมีก็อบลินที่ถูกปลุกนี่ครับ เพิ่งได้มาเมื่อกี้ จากลูกบาศก์เพนกวินเอนะฮะ ที่สุ่มเจ็ดชิ้นนะ เออ ที่เขาให้เรากดเลือกแล้วก็สุ่มอ่ะ เออ มันออก อ่า ผมใช้เพชรประมาณไปสี่ห้าร้อยเพชรเองอ่ะ เออ มันออกสี่รอบติดอ่ะ เออ ออกช่องที่สี่อ่ะ โอ้โห ติดกันสี่รอบอ่ะ ผมก็เลย เออ ลองเอาช่องที่สี่อีกทีวะ เออ มันก็ได้จริงเว้ยเฮ้ย นะ เดี๋ยวมารีวิวกันแล้วกัน แต่มันเพิ่มค่าผ่านทางสูงมากนะ บอกเลย
ยินดีต้อนรับค่ะ
เนี่ย มาดูหมีเดิมกันก่อนแล้วกัน อ่า ให้ดูหมีเดิม ไหนวะ อืม the fuck เข้าตรงนี้นะ อ่า สมุดภาพ หมีเดิม หมีที่ดีที่สุด เอ่อ อันนี้แล้วกัน จะพูดถึงหมี หมีอะไรวะ แม่งมีหลายหมี อืม มันมีหมี L ใช่ไหม นี่ห้าสิบนะ แต่หมี L เนี่ย สู้หมีปลุกไม่ได้ เออ หมีปลุกดิ สู้หมี L ไม่ได้ หมีปลุกนี่ สี่สิบนะครับ เออ แล้วก็ตาที่สามป่ะ จะมาห้าสิบหรือหกสิบนี่แหละ จำไม่ได้ เออ แต่รู้ว่าหมี L เนี่ย ห้าสิบตลอด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตลอดนะ เพิ่มค่าผ่านทาง แต่ไอ้เหี้ยหมีนี่ดิ หมีก๊อบบินเนี่ย แปดสิบ อื้อหือ ตาที่สาม หลังตาที่สามนี่ร้อยยี่สิบ จะแพงไปไหนนะครับ อื้อหือ คือแพงคูณสองไม่พอนะ มันคูณสอง แล้วก็บวกอีกยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะ โอ้โห ก็ถ้า ค่าผ่านทางหนึ่งล้านใช่ไหม ก็ถ้ามีหมีนี่เข้าไปเนี่ย เป็นสองล้านสองเลยนะ เออ เชี่ยโคตรแพงเลย อ่ะ ลองไปเล่นกัน แต่ออฟที่ผมได้เป็นออฟกู้นะ เออ โชคดีหน่อย
สวัสดีค่ะ
อ่ะ ยังโอเคอยู่ จะเล่นเป็นโคอี้แล้วกันเนาะ ตอนนี้ก็แอบเล่นนะฮะ <laughs> ขอเป็นรีวิวคร่าวๆแล้วกันเนาะ เออ แต่รู้ว่าแพงที่สุดละตอนนี้ ไอหมีนี่แหละ
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน ได้เล่นเป็นคนที่สอง
เออ ไอหมีเนี่ยโคตรแพงเลย โอ้ย สบาย วางหลุมนะฮะ ผมชอบสายวางหลุม แล้วเล่นคอมโบกับ ปืนฟองสบู่เนี่ย โอ้โห สุดติ่ง อ่ะ อื้อหือ เอาแล้ว เจ็ดก่อนแล้วกัน เจ็ดก่อน เจ็ดก่อน อันตรายไม่ได้ แต่ A บวกออกยากมากเลยนะครับ อีเวนต์นี้ ออกแต่ A เออ แต่โชคดียังได้อยู่นะฮะ อ่ะ แล้วโทรศัพท์ไม่ได้รีวิวอีเวนต์ เออ โทรศัพท์เสียนะครับ เออ ต้องขออภัยด้วย เชีย ต้องเขย่าแล้วแหละ อื้อหือ โห ไปแปดเลยเหรอ ไอ้แซด สามหลังไปเลย การลายไว้ก่อน อ่ะ การไว้ก่อน การไว้ก่อน โอเคนะ อันนี้เท่าไหร่ สิบหกนะครับ อื้อหือ อ่ะ มาเลย อันนี้ ห้า เอ็ม อ่ะ ต้องถึงก็ต้องใช้การ์ดอ่ะ เออ เอาดิ คือจะบังคับให้คู่ต่อสู้นี้ใช้การ์ดง่ายมากนะฮะ ตัวนี้ ถ้าใส่จี้นี้เข้าไป ดีดีดี อ่า ไม่มีการ์ดใช่ไหมลูก เก้า เอ็ม ขายเมืองนะฮะ เขามี สิบ เอ็ม นะ แต่เมือง เก้า เอ็ม อ่ะ มีกู้นะครับ อืม ให้บินแล้วกันเนาะ อ่า เนี่ยจบเลย <laughs> เก้า เอ็ม นะครับเรื่อง คือ เก้า เอ็ม เนี่ย ถ้าใส่หมีเข้าไปก็ประมาณ อ่า สิบห้ากว่า เอ็ม นะครับ ถ้าเขามีส่วนลดการซื้อต่อเยอะ ก็นั่นแหละ ประมาณ สิบห้า เอ็ม นั่นแหละ อ่ะ อีกสักตาแล้วกัน คือ
ยินดีต้อนรับ
ถ้าเมือง เมืองลายฝั่ง ฝั่งขวาเนี่ย ฝั่ง ฝั่งเมืองแพงๆเนี่ย คือยังไงก็ต้องใช้การ์ดอะ เออ เอาง่ายๆเลย ถ้าไปซื้อต่อ อ่ะ อีกสักเกมนะฮะ แต่ผมไม่รู้ว่ามันออกยากออกง่ายแค่ไหนนะครับ นี่เพิ่ง ก็เพิ่งมาได้โทรศัพท์เนี่ย เพิ่งเอาโทรศัพท์มาใช้อีกเครื่องมาใช้นะฮะ เออ แต่ผมรู้สึกว่าช่องสี่เนี่ยออกบ่อย ถ้าใครสุ่มลูกบาศก์เพนกวินที่มันเป็นแบบ A นะ ถ้าแบบ A บวกก็ได้เลย เออ ก็อยู่ที่ดวงนะ แต่ผมว่าช่องสี่เนี่ยออกบ่อย ลองไปสุ่มกันดู แต่มันแพงแบบก้าวกระโดดเลยนะ บอกเลย ที่นี้ มันมาห้าสิบ กระโดดมาแปดสิบอะ โอ้โห ต้องมีไว้เลยนะครับ ไม่รู้ว่าจะมาอีกเมื่อไหร่นะ จี้นี้ เนี่ยวันนี้วันสุดท้ายแล้ว ใคร ยังไม่มีรีบหาเลยก็ได้นะครับ เผื่อไว้ก่อน เผื่อมันแบบ มันต้อง ต้องใช้นะ บางทีสายล้มสาย เมืองแพงเนี่ย
สวัสดีค่ะ
อ่ะ อีกสักเกมแล้วกันนะครับ จะได้ดูว่าเมืองมันจะแพงขนาดไหน ก็เห็นแล้วเนาะ ก็ประมาณคูณสองเข้าไปนะครับ <laughs> หลังจากตาที่สามนะครับ ก็ถือว่าไม่นานนะ ก็โอเคนะ ตาที่หนึ่ง ตาที่สองเนี่ย ตาที่สามเนี่ย ก็แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าสูงนะนะ ไอ้เหี้ย ไปตาที่สามไปร้อยยี่สิบ โอ้โห
มาเลยมาเลย
เย็ดเป็ด จะแพงไปขนาดไหน จะแพงไป อื้อหือ สุดตีนนะครับ บอกเลยจี้นี้ ถ้ามันมาแบบ ห้าสิบ แล้วปลุกไปแปดสิบ นี่ถือว่านะ เออ ยังน่าใช้อยู่นะ ยัง ยังถือว่าน่าใช้อยู่นะ แต่นี่แปดสิบไปร้อยยี่สิบโอ้โห
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
สุดๆ
ได้เล่นเป็นคนที่สอง
บอกตรง บอกโกงๆเลย อ่า อันนี้เราก็วางหลุมดำไปที่แปลนแล้วกันเนาะ เขาไม่มีบิน โอเค
ดับเบิลสิบสอง
เขาจะได้หลุมกันเปล่าวะ นั่นไง จบเลยอย่างงี้กู โอ้ ถ้าวางโซนถ่ายรูปนี่กูซวยเลยนะเนี่ย ดีไม่วางโซนถ่ายรูป
ตาฉันแล้ว double หก
โอเค
ตาฉันแล้ว
เบิ้ลหน่อย โอ้โห ไม่เบิ้ล เอี้ย
สร้างแลนด์มาร์ค
โอเค
สี่เสี่ยงดวง
อ้าว สามสิบหกนะครับ
ตาฉันแล้ว
อืม ไม่ตัด เหี้ย การ์ด
เจ็ด
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ตัด โอ้โห ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เอาใหม่ ชิวๆ การ์ดเขาปิวแล้วครับผม โอเค การ์ดปิวแล้วเว้ย
ตาฉันแล้ว
อ่า ใจเย็น
สี่
อ่า ซื้อไปก่อน เนี่ย เมืองเนี้ยยังไงก็ต้องใช้การ์ดอะ ดูแล้ว
สี่ตาฉันแล้วสิบ
อ่า ซื้อมาเลย ใช้การ์ดแน่
เก้า
อ่า บินนะครับผม
ตาฉันแล้ว
สิบเอ็ด แล้วแม่งเลยเนาะ อ่า สิบเอ็ด สดๆ เดี๋ยวนี้ดาบไม่ค่อยออกนะ ไม่รู้เป็นโรคอะไร
แลนด์มาร์ค
แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ น่ะ ไม่ออกนะครับ ผมเคยเจอสามตาติด เนี่ย อย่างนี้ก็ยังไงก็ล้ม
ยอด
หกร้อยกว่า เอ็ม
double สอง
โอ้โห จาก สองร้อย นะฮะ ขึ้นมา ห้าร้อย กว่า เอ็ม สองร้อยแปดสิบ
double สอง
เมื่อกี้
เสี่ยงดวง
อ่ะ ลองไป สิบสอง แล้วกัน โอเค
double สิบสอง
แต่มันจะจัดที่ยากนิดนึงนะ เพราะว่า อ่า มันต้องเลือกอะ
ติดตั้งแม่เหล็ก
หนึ่งสอง ไอ้เหี้ยไม่ถึงอีก หนึ่งสอง อ่ะ นี่แล้วกัน โอ้ ให้มันออกมาก่อน อย่าให้มันบิน
ตาฉันแล้ว
อืม โอเค จะเบิ้ลเอาเกาะเท่าไหร่ คือมันจับที่ยากนะ มันจะใส่อะไรดีวะ ไกด์อะไรอีกอะ มันใส่ได้ มันเลือก มันต้องเลือกอะ เออ มันใส่ได้หมดอะ ถ้าจะเล่นหมีก็ต้องถอดอะไรสักอย่างออกอะ เออ ผมก็เลยถอดออก แปลนออกอะ เอามาดิ จะล้ม ยอมแล้วเหรอครับ เมืองนี้ โอ้โห ขายนะฮะ มันไม่ใช่ถูกๆนะ บอกเลย
ตาฉันแล้ว
เออ สามแล้วกัน อยากสามมากเลย
สี่
โอเค
ใช้การป้องกันนะ ไม่นะ พื้นที่
คือเห็นมันแค่ สอง เอ็ม เนี่ย มันคูณสี่ คูณสองไปนะ สี่ เอ็ม นะเฮ้ย เออ ตัดก่อนงั้น
ตาฉันแล้ว หก ใช้การป้องกันนะ ไม่นะ พื้นที่
อ่ะ เมืองผมเริ่มเยอะแล้วครับ
ดับเบิลสอง
หืม เชี่ย ต้องตัดแล้วว่ะ
สิบ
โอ้ย
ตาฉันแล้ว
ตัดก่อนให้เอาชัวร์
สี่ ใช้การป้องกันนะ ไม่นะ พื้นที่ เจ๋งอะ พื้นที่ถูกยึดไปแล้ว ตาฉันแล้ว
อืม
ดับเบิลสิบสอง ตาฉันแล้ว ดับเบิลสิบสอง
อ่ะ ไปไหนต่อดีวะ เก้าต่อแม่งเลยเนาะ
ตาฉันแล้ว เจ็ด
โอ้โห ไม่ถึงอ่ะ
ใช้การป้องกันไม่นะ
อ่ะ นี่ยังเงินตั้งเยอะไอสัตว์ <laughs> แพ้เขาอีก
ดับเบิล
เออ ยังเว้ย ยังเว้ย เออ ลงหลุมไป โอ้ตายหาแล้ว สองร้อยแปดสิบนะฮะ โอ้ย เก้าร้อยกว่า เอ็ม อะ โอเคเนาะ หมีนี่ <laughs> หมีเถื่อนแล้วกันเนาะ เรียกว่าหมีเถื่อน เถื่อน <laughs> แม่งโคตรแพงเลย โอเคนะครับ วันนี้ก็เดี๋ยว เจอกันอีเวนต์แล้วกันวันนี้ นะฮะ ก็ต้องขออภัยที่ไม่ได้ลงคลิป รีวิวอีเวนต์ไปนะฮะ เพราะว่าโทรศัพท์เสียจริงๆ ทัชสกรีนไม่ได้เลย โอ้โห ส่งเคลมอยู่ตอนนี้ โอเค แล้วเจอกันใหม่ โชคดีมีชัย โชคชัยมีวัว อย่าลืมหารีบหานะครับ เหลือเวลาอีกกี่ชั่วโมงเนี่ย สามชั่วโมง เออ ใครไม่มีรีบหาเลย ช่องที่สี่นะ เออ ลูกบาศก์เพนกวิน เอ โอเค เจอกันนะครับ สวัสดี